วิธีใช้ Loupe ที่ถูกต้องและท่าทางที่ถูกต้องนะครับ ใช้ยังไงทำยังไงคลิปนี้มาดูกันนะครับ วิธีนี้ใช้ได้ทั้งดูพระและดูเพชรนะครับผม โอเค สิ่งแรกที่เราควรมีนะครับก็คือ Loupe นะครับ หรือกล้องส่องพระที่เราถนัดที่สุด เราคิดว่าเราใช้ ได้ดีที่สุดนะครับ แล้วถนัดมือที่สุดบ่อยที่สุดนะครับก็คืออันนี้นะครับที่ผมถนัด สิ่งที่สองนะครับ สิ่งที่สองตำแหน่งที่สองที่ควรทำก็คือ เวลาเราส่องเนี่ยเราจะจับอย่างนี้ครับ เราควรจับอย่างนี้นะฮะ เห็นนะครับมันมีช่อง ของมันนะครับ อย่างนี้ ใส่เข้าไป บางคนก็จับอย่างนี้เอาถนัดนะครับ แต่ที่ผมถนัดแล้วมันค่อนข้างเสถียรเนี่ยเวลาจับนะเอานิ้วสอดเข้าไปอย่างนี้ แล้วก็เอานิ้วโป้งจับแบบนี้ เห็นนะครับ มองด้านข้างก็จะเป็นแบบนี้ แล้วตำแหน่งที่สองก็คือ เอาเทียบไว้ใกล้ตา มือขวา ตาขวาถนัดซ้าย ตาซ้ายนะฮะ โอเค อย่างนี้ แล้วจับแล้วหนีบ ไว้อย่างนี้นะครับ ตำแหน่งไว้อย่างนี้ เอากล้องติดกับตานะครับ หมายถึงเห็นนิ้วโป้งที่ผมบอกเมื่อกี้นี้ครับ นิ้วโป้ง แนบกับแก้มอย่างนี้นะครับ โอเค เรามาเริ่มดูกันนะครับ สิ่งที่สองที่เราควรจะต้องทำนะครับ ก็คือนำสมมตินี้เป็นพระนะครับ หรือเป็นพลอยนะครับ ก็เคลื่อนมาใกล้ตาอย่างนี้นะครับ ตำแหน่งที่ควรจะต้องไม่เคลื่อนไหวนะครับ ก็คือตำแหน่งนี้นะครับ ตำแหน่งมือที่ถนัดนะครับ ติดแก้มไว้นะครับ แล้วก็เคลื่อนมานะครับ เอาตัวนี้เป็นตัวโฟกัสนะครับ ถ้าเราอยากเห็นชัดตรงไหนก็เอามือซ้ายเนี่ยที่ถือพระไว้ครับ เคลื่อนเข้าเคลื่อนออกอย่างนี้นะครับ ตำแหน่ง ท่านี้คือท่าที่ถูกต้องนะครับ อย่างนี้นะฮะ เราจะดูตรงไหนก็เคลื่อนไป มันทำให้เราไม่เมื่อยนะครับ มันจะเมื่อยแค่มือนี้มือเดียว มือนี้เคลื่อนไหวนะครับ เราสามารถดูได้บ่อย หรือถ้าคนถนัดที่ไม่สอดเข้าไปนะไม่เสถียรอย่างเงี้ยครับ ที่ผมบอกว่าวิธีนี้คือวิธีที่ผมถนัดนะครับ แล้วแต่คนชอบนะครับ อย่างนี้นะครับ ใส่เข้าไปอย่างนี้ แล้วคนถนัดแบบนี้ก็ได้นะครับ เหมือนกันแต่ให้ชิดนะฮะ โฟกัสไล่อย่างนี้นะครับ ถ้าเราทำท่านี้มันจะทำให้เราดูว่าเราดูพระเป็นนะครับ หรือดูเพชรเป็นนะครับ มันเป็น position หรือเป็นตำแหน่งท่าที่ถูกต้องนะครับ ที่เขาทำกันนะฮะ แล้ววิธีดูพระนะครับ ถ้าเป็นเหรียญเป็นกรอบก็จับ อย่างเงี้ย มันง่ายสุด จับอย่างนี้เลยแล้วก็ส่องนะครับ ขอบด้านหน้าแบบนี้เลย อย่างนี้ เห็นนะครับ เห็นด้านข้างครับอย่างนี้ แต่ถ้าเป็นพระผง ผมว่าอย่างนี้ดีสุดนะฮะ เอาวางไว้บนฝ่ามือแล้วก็ส่อง เพราะว่าผงมันค่อนข้างเปราะบาง เราไม่ควรไป เขาเรียกไงไปจับแบบตรงผิวหน้าไม่ว่าจะเป็นพระเหรียญหรือพระผงส่วนมากเขาจะไม่จับที่ผิวหน้าครับเขาพยายามจะ ไว้ตรงอย่างนี้นะครับแล้วก็ส่อง อย่างนี้ขอบนี้นะครับ แต่ถ้าพระที่ขึ้นอย่างเงี้ยขึ้นกรอบแล้วอ่ะ เรายังไงก็ได้อย่างนี้ก็ได้หรือจะจับขอบแล้วมาส่องก็ได้อย่างนี้เพื่อความถนัดนะครับทำยังไงก็ได้อย่าให้หลุดมือฮะ หลักของมันโอเคประมาณนี้นะครับ ผมอย่าลืมนะครับ ของผมท่านี้ เสียบเข้าไป แล้วก็ ติดตา จะใส่แว่นหรือถอดแว่นก็ได้นะครับแล้วแต่ถนัดแต่ผมว่าทำทุกอย่างให้เหมือนชีวิตประจำวันคือ เราใส่แว่น แล้วก็แนบไว้ ถ้าเราใส่แว่นนะครับก็ใส่แว่นไม่ต้องไปถอดมันเพราะว่าเดี๋ยวถอดเดี๋ยวไปทำธุระก็ต้องหยิบมาใส่เสียเวลาพยายามฝึกให้ใส่แว่นไว้ตลอดนะถ้าเป็นคนที่ใส่แว่นนะครับ ก็คิดอย่างนี้นะครับให้มันติดแก้มอย่างนี้และสิ่งที่สำคัญอีกอันนึงสังเกตผมดูนะครับ ผมจะดูแต่ตาซ้ายผมดูตาขวาแต่ตาซ้ายผมยังเปิดอยู่นะครับ ไม่ใช่อย่างนี้นะฮะ ไม่ถูกนะครับเพราะว่าเวลาเราทำเนี้ย เวลาดูเราจะไม่เห็นข้างนี้นะครับเวลาเคลื่อนไหวอะไรก็ตามอันตรายนะครับเหมือนมีคนมาชนหรือว่ามีอะไรเข้ามาเนี่ยมันจะไม่ safety สำหรับเรานะไม่ปลอดภัยพยายามฝึกเริ่มฝึกก็คือมองทั้งสองตาเปิดนะครับแต่โฟกัสตาขวาอย่างเดียวสังเกตผมนะครับท่าจะเป็นอย่างนี้ ตาขวาผมโฟกัสแต่ตาซ้ายผมเปิด ยังเปิดอยู่นะครับฝึกแบบนี้นะครับอย่าฝึกอย่างนี้นะครับไม่แนะนำนะครับบางคนถนัดแบบนี้ก็แล้วแต่ท่านนะครับแต่ท่าที่ถูกต้องควรเปิดทั้งสองตานะครับ อย่างนี้นะฮะ ออกไปเรื่อยๆอย่างนี้ ฝึกจนชินนะครับมันจะเคลื่อนไหวแค่มือซ้ายมือเดียวนะครับ ถ้าคนถนัดซ้ายก็มือเคลื่อนไหวมือขวามือเดียวคนถนัดขวาก็เคลื่อนมือซ้ายมือเดียวตายังเปิดอยู่นะครับเราจะเห็นข้างนี้มาตลอดนะครับโอเคนี่คือท่าหรือ position ที่ถูกต้องนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการ ส่องพลอยกันส่องพลอยหรือส่องเพชรกันนะครับท่าที่ถูกต้องนะครับ โอเคครับหลังจากที่เรา รู้วิธีการดูเพชรดูพระ ตำแหน่งในการดูพระไปแล้วนะครับในการท่าทางในการดูพระไปแล้วแล้วก็มาพูดถึงการดูเพชรกับดูพลอยกันนะครับว่า เราควรทำท่าไหนนะครับ ลักษณะอย่างไรครับก็มาเริ่มจากสิ่งแรกที่ควรเริ่มก็คือเรามาทำความเข้าใจกับ tweezer กันนะครับ tweezer ที่เราใช้หนีบหรือปลักคีบนะครับ คือปลักคีบถ้าที่เคยบอกไปคลิปที่แล้วนะครับปลักคีบที่ถูกต้องในการใช้หนีบเพชรหรือพลอยก็คือตามขนาดของมันนะครับถ้าเพชรหรือพลอยเม็ดเล็กควรใช้ปลักคีบปากเล็กอย่างนี้นะฮะสังเกต แต่ถ้า พลอยหรือเพชรเม็ดใหญ่ใช้ปลักคีบปากใหญ่ขึ้นมานะครับมันจะหนีบสะดวกนะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราหนีบให้ดูนะครับผม โอเค เรามาเริ่มจากเพชรกันนะครับ นี่นะครับ วางความแบบนี้นะครับ เราใช้มือขวาเราฝึกได้ทั้งซ้ายทั้งขวานะครับฝึกที่จะให้ฝึกก็คือหนีบขึ้นมาปุ๊บแล้วหมุนนะครับโดยที่เพชรยังไม่หล่นนะครับเห็นไหมครับว่ามันไม่หล่น หมุนซ้ายหมุนขวาปกติหมุนข้อมือก็ได้นะครับแต่ถ้าหมุนอย่างนี้มันก็จะดีกว่านะฮะ โอเคแล้วจริงๆเราคนถนัดขวาจะจับกล้องมือขวาหมุนเพชรหรือพลอยมือซ้ายนะครับสังเกตเห็นไหมครับหมุนอย่างนี้นะครับ หมุนอย่างนี้โอเคอย่างนี้นะครับหมุนไปอย่างนี้ปุ๊บปุ๊บโอเค หรือเป็นพลอยนะครับ พลอยส่วนมากนะครับเขาก็จะไม่หนีบกันเท่าไหร่นะครับ เขาก็จะใช้นิ้วถ้าเป็นพลอยในตลาดพลอยเขาจะใช้นิ้วสองนะฮะ อย่างนี้นะครับแล้วก็ดูนะฮะ แต่ถ้าหนีบก็ได้นะครับ ก็อย่างนี้ครับเช่นกัน นี่หนีบ อย่างนี้นะครับ สิ่งสำคัญนะฮะของการ ใช้ปากคีบนะครับที่เมื่อกี้นี้สาธิตในการหมุนซ้ายหมุนขวา หมุนเพชรนะครับมันจะแก้ปัญหาโดยการที่เราไปซื้อปากคีบที่มัน มีตัวล็อกนะครับเขาก็จะหนีบเพชรปุ๊บ นะครับเขาก็จะหนีบเพชรแบบนี้ขึ้นมาปั๊บ เสร็จแล้วมันจะเลื่อนล็อกปึ๊ก เขาก็แค่ไม่ต้องไปฝึกด้วยแหละไม่ต้องไปฝึกหมุนเลยก็ล็อกแล้วก็ดูเลย ง่ายสะดวกกว่าเดิมเยอะ แต่สิ่งที่สำคัญที่สองก็คือก่อนดูนะครับเราควรต้อง เอาผ้าเช็ดเพชรนะครับหรือเช็ดพลอยนะครับนี่ครับจับแล้วบิดอย่างนี้นะครับให้มันสะอาดนะครับ ให้มันไม่มีรอยตำหนินะครับเดี๋ยวจะงงกันว่าข้างในดูตำหนิแล้วมันมีรอยนิ้วมือเป็นตำหนินะครับ สิ่งสำคัญที่สองนะครับประมาณนี้ครับ อันนี้เป็นพลอยก็เช็ดให้มันหน้ามันเท่าให้หน้ามันสะอาดนะครับเพชรก็เหมือนกันนะครับหนีบเสร็จแล้วใส่เข้าไปนะครับ โอเค พอเช็ดคิดว่าเช็ดสะอาดเสร็จแล้วเราก็หนีบออกมาวางอย่างนี้นะครับ แล้วสิ่งสำคัญที่สองนะครับ ผมขอเป็นวิธีการดู ผมเก็บพลอยกันดีกว่า เรามาดูเพชรอย่างเดียวดีกว่าเพราะมันเหมือนกัน สิ่งสำคัญที่สองก็คือ ฉากกั้นนะครับสังเกตฉากกั้นผมจะ มีพื้นเป็นสีขาวรอบด้านนะฮะ เพื่อที่จะอะไรเพื่อที่จะเวลาดูนะเวลาเราส่องเข้าไปแล้วนะครับ เราจับอย่างนี้นะครับเหมือนกันครับหลักการเดียวกันก็คือจับกล้องแบบนี้ จับกล้องแบบนี้แนบนะครับ เหมือนที่ดูภาพเมื่อกี้นี้เลย เสร็จแล้วหนีบอย่างนี้ แล้วเลื่อนขึ้นเลื่อนลงอย่างนี้นะฮะ นี่หมายถึง กล้องตัวกล้องเนี่ยแนบที่ตาเรานะครับ อย่างนี้แล้วก็เพชรก็ดึงเข้าดึงออกนะครับ หลังจากเช็ดไปปุ๊บเราก็จะเห็นเพชรสะอาดขึ้นนะครับแต่ที่หมุนที่ผมบอกให้หมุนก็คือเนี่ยครับ เนี่ย เวลาเราดูเป็นเราก็จะหมุน หมุนปุ๊บไม่ต้องทำอะไรเลยหมุนหมุนก้นหมุนด้านหน้าดูด้านหน้าแล้วก็ดูด้านหลัง อย่างนี้เลยครับ นี้เป็นวิธีที่ถูกต้องนะครับแต่สิ่งแวดล้อมก็สิ่งสำคัญนะครับเพราะว่าสมมุติถ้ามีเป็นพื้นสีขาวเนี่ย เวลาแสงจาก LED นะครับ ลงมานะครับต้องเป็นแสงสีขาวนะครับ LED โคมไฟสีขาวแล้วเราส่องในลักษณะแบบนี้เราจะเห็นสิ่งแวดล้อมเป็นสีขาวทั้งหมดนะครับ เพราะเวลาดูเราจะได้เวลามองเข้าไปถ้าสิ่งแวดล้อมเป็นสีเหลืองหรือสีดำหรืออะไรเงี้ยพื้นข้างในมันจะมีการสะท้อนแสงจาก สิ่งรอบข้างนะครับทำให้ค่าในการดูเพชรที่เราประเมินสีผิดเพี้ยนไปนะครับสิ่งแวดล้อมรอบตัวเราก็เป็นสิ่งสำคัญนะครับควรจะเป็นสีขาวทั้งหมดนะฮะ อย่าลืมนะครับอย่างนี้นะฮะชิดตาแบบนี้ เสร็จแล้วเลื่อนเข้าเลื่อนออกแบบนี้นะฮะ โฟกัสเอามือซ้ายเป็นตัวเลื่อนโฟกัสที่ถูกต้องนะครับ พอชัดปุ๊บก็ตำแหน่งก็ล็อกประมาณนี้นะครับ แต่ส่วนมากผมจะทำแบบนี้นะครับเห็นนิ้วก้อยผมไหมครับ พอวางเข้าไปปุ๊บล็อก มันก็จะแน่นขึ้นนะครับมันก็จะเนี้ยไปด้วยกันอย่างเงี้ย วิธีนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่ผมทำนะครับ ดูแล้วก็ดูจนดูเหลี่ยมนะครับ ส่วนเรื่องเหลี่ยมเรื่องการดูเดี๋ยวลงลึกอีกรอบหนึ่งอีกคลิปหนึ่งนะครับแต่นี่เป็นตำแหน่งที่ถูกต้องนะครับ ประมาณนี้นะครับคร่าวๆ โอเคก็ ลองไปฝึกใช้กันนะครับหมุนหมุนหมุนอย่างที่ว่าฝึกหมุนหนีบแล้วหมุนนะฮะ หนีบแล้วหมุนหมุนอย่างนี้นะฮะหมุนหมุน สอดเข้าไปนะครับแนบที่ตานะฮะ โอเคลองไปฝึกใช้กันนะครับผมโอเคครับก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะฮะกับท่านผู้ชมนะครับ สำหรับ คนที่ฝึกดูพระฝึกใช้กล้องใหม่ๆนะครับ ฝึกดูพระหรือดูเพชรใหม่ๆนะครับท่านี้ก็จะเป็นท่าที่ดีที่ วิธีการนี้ก็เป็นวิธีการจับและดีที่สุดนะครับทำให้ไม่เมื่อยตานะครับหรือว่าท่านเราใช้ดูในปริมาณที่เยอะๆนะฮะท่านี้ก็จะเป็นท่าที่ทำให้เราใช้แรงน้อยที่สุดนะฮะ แล้วก็เมื่อยน้อยที่สุดนะครับดูได้เยอะเม็ดหรือเยอะพระมากที่สุดนะครับอย่างนี้นะครับอย่าลืม แนบแล้วก็อย่างนี้นะฮะ เคลื่อนไหวอย่างนี้นะครับโอเคเปิดตาอีกข้างด้วยนะครับจำไว้เปิดตาอีกข้างนะครับ หวังว่าสิ่งที่ ให้ความรู้ไปว่าคลิปนี้นะครับก็เป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับท่านผู้ชมนะครับก็ฝากกดติดถ้าไม่เป็นการรบกวนนะครับฝากกดติดตามช่องห้างทองผลเจริญผ่านทาง YouTube และ Facebook ด้วยนะครับผมหรือ IG ด้วยนะครับผมก็จะนำผลงานต่างๆของทางร้านลงอยู่เรื่อยๆนะครับถ้าท่านใดที่ชอบดูผลงานจิวเวลรี่และงานกรอบผ้านะครับหรือความรู้ต่างๆที่ผมมีนะครับก็จะมาเอามาแชร์ให้ท่านผู้ชม ไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวผมก็จะค่อยๆทยอยทำออกมานะครับ อาจจะดูบ้านๆหน่อยนะครับ แต่คิดว่าผมเน้นไปทางประโยชน์ที่ใช้ได้จริงนะครับ ผมก็จะไม่ทำเป็น Official อะไรมากมายนะครับ ผมก็จะพัฒนาต่อไปเรื่อยๆนะครับ ผมโอเคครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ